เป็นอย่างไรบ่ละสองคนน่ะนะ
อาการโดยรวมคนขี้อันตรายแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้มีคนมาเยี่ยมไปแล้วนะคะ
ฮะ ใครอะคะ
อีจุ๊บจิ๊บ
อุ๊ย
ตื่น
โอ๊ย ไอ้สุชาติอย่าเห็ดเจ็บโอ้ยผัวจ๋า ผัว
โอ๊ย จะตายอยู่แล้วยังมาผัวจ้าผัวจ่าอยู่นั่นแหละเนาะมึงเนี่ย โอ๊ย อีจุ๊บจิ๊บ กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย นี่ถ้าไม่ได้มึงเมื่อคืนน่ะ กูต้องตายไปแล้วแน่ๆเลย กูไม่เคยรู้สึกรักมึงขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
อีหลีติเจ
ได้ยินหมดเลยเหรอ
อ๋อข้อยก็ฮักเจ้าคือกันนั่นล่ะ เจ
เออ
ขอโทษครับไม่ทราบว่าคนไข้ที่โดนยิงมาพักอยู่ห้องไหนครับ
คุณเป็นญาติผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ผมเป็นสามีครับ
อ๋อ รบกวนสามีคุณดาวรินทร์ภูธิวรโชติกรอกเอกสารด้วยนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายและการรักษาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรีบลงไปนะคะ พยาบาลขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ผัวเจบอก
ผัวเผลออะไรกันล่ะ ไอ้อำนาจมันส่งคนมาตามเก็บพวกเราเนี่ย
ไม่หนูพิน
ขอโทษนะคะ พวกเราเป็นญาติกับคุณดาวลินแล้วก็คุณจุมพลนะคะไม่แน่ใจว่าอยู่ห้องไหนเหรอคะ
คุณดาวลีนและคุณจุมพลนะคะ อยู่ห้องรวมชั้น 3 ค่ะ คุณหมอสามารถเข้าไปเยี่ยมได้แล้วนะคะ
เออแล้วเป็นอย่างไรบ่ละสองคนน่ะนะ
อาการโดยรวมคนขี้อันตรายแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้มีคนมาเยี่ยมไปแล้วนะคะ
ฮะ ใครอะคะ
ใครอ่ะ
เห็นบอกว่าเป็นสามีคุณดาวลินค่ะ
ฮะ อีดาวมีผัวตะเหิง มันไปรักมีผัวติ
ห้องรวมชั้น3อยู่ไหนคะ
ขึ้นไปชั้น 3 ตรงไปแล้วซ้ายเลี้ยวขวา
ช่วยพาไปเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ครับ
พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วนะแบบเนี้ย
โอ้ยรีบ คุณพี่ครับผมว่าเดี๋ยวผมเปล่าขึ้นไปเบิ่งก่อนดีกว่าครับรีบกระสายเหลือเกิน
แล่นรถหังไปไป เข้าปานนี้ว่าท่านได้มาอยู่รีบหั่นน่ะแกมันซ่า
เจ๊จัดการมัน เฮ้ย เฮ้ย มึงตาย ตาย
น้องกูใครห้ามยุ่ง
พวกมึงเล่นอะไรกัน ครับ
จิ๊บจิ๊บระวัง
โอมาท่านนะ
ละครไมโครโฟนม่วนป่วนรักดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เขาว่าไหวไหวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแม่พี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหม